สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แก้มก็อยู่บ้านแก้มอยู่ที่บ้านแก้ม ก็ไม่ได้ไปอยู่กับพี่หนึ่งนะตอนนี้ วันนี้แก้มจะมารีวิวสไลม์ นี่เป็นสไลม์นี้ พี่แก้มเป็นคนทำเอง นี่นะคะ สไลม์ ดู เดี๋ยวแก้มเอาออกมาให้ดูนะ ดูนะคะ อืม <laughs> ก็มีน้องอยู่ด้วยกับพี่ พี่อีกคนนึงนะคะ
ที่ชื่อว่าแกอ่ะ
นี่สไลม์ แค่อีใครที่ถามหาแก้มแก้มก็มาแล้วนะ นี่เป็นแบบนี้ นี่นะคะ โอเค ถ้างั้นวันนี้แก้มไปก่อนนะ บ๊ายบายแก้มมาแค่นั้นแหละ
บ๊ายบาย มาเพื่อพี่น้ำหนึ่ง
บ๊ายบายคิดถึง คิดถึงทุกคนเลย